เอาละครับกล่าวสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะอยู่กับผม Aratin Castgaming วันนี้นะครับผมมาแนะนำเกมเกี่ยวกับเกมที่ยังเป็นตัว beta อยู่นะครับ เห็นจากหน้าจอไหมครับตอนนี้เนี่ยผมติดตั้งแล้วนะครับผมก็ลองไปสำรวจเล่นมา ปรากฏว่ามีผู้เล่น จำนวนถือว่าเยอะอยู่นะครับที่เล่นเกมนี้นะเกมนี้มีผู้เล่นแล้ว และอย่างในเกมนี้ก็คล้ายๆเหมือน Counter Strike จูมเบยนะครับแต่ว่าถ้าใครแบบ เก่งอังกฤษนะผมอยากให้ใครสักคนเนี่ยให้บอกเขาด้วยว่า ทำโหมดหนีซอมบี้อะรู้จักไหมโหมดหนีซอมบี้ใน Counter Strike Common Basic Version 1.6 อะที่มันจะมีโหมดหนีซอมบี้นะครับถ้าเกมนี้ทำได้นะ ผมนี่ตบมือให้เลยนะสำหรับใครที่อยากหาโหลดเกมนี้ก็มีให้โหลดแล้วที่ Play Store ส่วน Google ส่วนอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้รู้แค่นี้แหละ บ๊ายบาย